วิธีทำให้ผักหวานเขาแตกยอดใหม่ ก็คือหักกิ่งหรือว่าใช้กรรไกรตัดกิ่งฉีกกิ่งออก ผักหวานปลงยอดแล้ว ตัดแต่งกิ่งตั้งแต่วันที่ 4 มกรา วันนี้วันที่ 8 กุมภา ยอดยาวแล้วเก็บได้แล้ว ผักหวานออกยอดอย่างงามเลย มาแต่งกิ่ง หักกิ่งหักยอดออก 1 เดือนเท่านั้น นี่ออกดอก ดอกก็เอาไปลวก หรือเอาไปแกงได้ น่าจะได้ประมาณ 2-3 กิโล เทคนิคง่ายๆ ทำให้ผักหวานปลงยอด แตกยอดใหม่ เทคนิคง่ายๆ ทำให้ผักหวานแตกยอดปลงยอดใหม่ เทคนิคง่ายๆ ทำให้ผักหวานแตกยอดใหม่ ใช้กรรไกรตัดแต่งกิ่งไม้ ตัดคลิปออกหรือว่าหักกิ่งเล็กๆ หักใบแก่ออกให้หมด เดี๋ยวเขาก็จะแตกยอดออกมาแบบนี้ เทคนิคง่ายๆ ครับ ที่มีต้นผักหวานอยู่ที่บ้าน ยอดงามมาก นี่แต่งกิ่งไว้ 1 เดือนแล้ว เทคนิคง่ายๆ นะครับ ตัดแต่งกิ่งแล้วเขาจะตอกออกใบอ่อน แตกใบอ่อนมาให้เราเก็บไปแกงกินได้ ลวกจิ้มน้ำพริก อย่าลืมกดเซฟกดติดตามไว้นะครับ เทคนิคดีๆ ให้แม่ชีเดือนจะทำอะไร
แม่ชีเดือนแกงใส่ไข่ก็ได้นะ
เดือนกว่าเนี่ย ยาวแค่เนี้ย
โอ้โห ต้องไปรีออกมันบอก อ๋อ
หักกับไปเอาไอ้ที่ตัดกิ่งไม้นะตัด ประมาณเกือบ 2 กิโล
โลละ 300 คุณได้นะ